อัปเดต patch วันที่ 21 มกราคม 2568 บอกเลย patch โคตรบ้ากราฟขาขึ้น ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคย เพื่อนๆครับวันนี้ตัวเกม Zone 4 Extreme ของเรานะครับ มีการอัปเดต patch มาใหม่นะครับเอาแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ ก็เป็น patch วันที่ 21 นะครับ ก็มีการเปิดตัวชุดแชมป์ นะครับที่มีการ เขาเรียกว่ายังไงนะ ปรับ status กันมาใหม่เนาะแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ครับเพื่อนๆเป็นกิจกรรมต้อนรับวันตรุษจีนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกัน แล้วก็มีกิจกรรมไข่เซนนะครับผม คืออะไรอะ่ะ กิจกรรมเซนเอกแรคูณ2นะครับ อันนี้นิวก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการ อัปเดตเอฟเฟกชุด Forest เนาะอันนี้นิวไปดูมาแล้วสวยมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีในส่วนของการอัปเดตตู้ Deco นะครับ โอ้โห นักลงทุนเนี่ยต้องลองนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตแลกเปลี่ยนไอเทมจากตัว มิเชลนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดกันไปดูกันเลย ก็ใน patch ที่ 11 นี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ กิจกรรมตัวนี้กันนะครับ ก็ตัวจีนก็เป็นพวกรอยสักเนาะ อันนี้นิวอาจจะไม่ลง detail มากเนาะ แต่ว่าก็สวยนะ สวยนะ สวยมากเลยแหละ เดี๋ยวนิวจะไปทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อลง in detail เนาะก็ที่เข้ามานะครับ นี่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆจำนวนที่ใช้การแลกเนาะ ก็ drop จากบอสเทมโปนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มีตัวแชมเปี้ยน นะครับชุดแชมป์แล้วก็ที่มีการอัปเดต status เดี๋ยวตัวนี้นิวทำคลิปแยกย่อยกันอีกทีนึงนะครับ แต่เบื้องต้นก็เดี๋ยวนิวเปิดให้ดูก่อนว่า status ของแชมป์ตั้งแต่ซีซั่นแรก จนถึงซีซั่นล่าสุดนะครับ มีการปรับอะไรล่ะ มีการอัปเดตแล้วก็ปรับ status ให้มันมีความเขาเรียกว่าไงนะ สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันคือของ top เนาะ นี่ครับ รวมถึงเสื้อแชมป์ของเบบี้ด้วยนะ แล้วก็ชุดแชมป์นะครับ มีการเพิ่ม Special Def โทษที มีการเพิ่ม Hit Def เข้ามานะครับ กับ Grip Def เนาะ อือหือ ว้าว น่าสนใจมาก โอเค เดี๋ยวนิวไปทำในคลิปย่อยอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค นี่ครับเพื่อนๆ status ของ เซตพงไผ่นะครับ แต่ว่าจะมีการปรับเฉพาะในระดับ Legend แล้วก็ระดับ Ultimate เท่านั้นนะครับโหสวยมากเลยเพื่อนๆ นี่ถ้าใส่กับออร่าเขียวมันจะเท่มากเลยนะ แต่ เอ๊ะ ถ้าใส่กับออร่าเขียว แต่ออร่าเขียวมันไม่ออกนี่หว่า ใช่ไหม โอ้โห มีค่าเท่าเดิม จบแล้ว ต่อไปก็เป็นในส่วนของ Deco นะครับผม ก็คือไอ้ตู้อะไรนะ ตู้หมุนน่ะ นี่ ก็จะมีโอ้โหมาทักทีก้าวหางขาวนะครับ status ก็ใช้ได้นะสายฟาร์มใส่ได้ ใส่ได้แต่ว่าน่าจะเอาไปโคลนมากกว่าแล้วก็มีหัวเสือใหญ่นะครับ พวก status ใช้ได้เลยนะใส่โคนก็ได้สวยเหมือนกัน และนี่เลยครับทีเด็ดนะครับออร่าลุง มันเป็นแหวนเหรอไอริสออร่าว้าวโคตรเท่โอ้โห status อย่างเถื่อนเพื่อนๆโอ้โห ชิ้นนี้น่าจะต้องหากันให้ควักอะต่ำๆน่าจะมี 2-3 พันอะ ผมว่าเผลอเยอะกว่านั้นด้วยแพงน่าดูอะชิ้นนี้โอ้ cri mage มัน20อะ status มันเท่ากับแหวนไซเบอร์เลยอะมันเป็น top cri mage เลยแล้วโห special มัน 2,000 hit 2,000 อย่างเงี้ย โหไม่มีไม่ได้ดิแล้วก็มี อันนี้คืออะไรเป็นกระเป๋ากบป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ กบนะครับโอ้ status ใช้ได้เลยนะโอ้โหขี10 cri mage 120โอ้โห HP 5,000เฮียอย่างเวอร์ สายวอต้องการแล้วก็นี่เลยครับ ทีเด็ดที่จะมาล้มผม ผมวูฟแล้วก็ ผม1ปี นะครับหมวกแดงนี่เลย สาย cri mage นะที่มาล้มคุมแดงนะครับมาสักที โอ้โห cri mage 120เบิ่มพื้นลือเลยนะประเด็นคือเพื่อนๆถ้าใส่เราใส่2ส่วนอะเนี่ยเราได้ cri mage เพิ่มอีก10เว้ย โอ้โหอย่างเวอร์อะ ถ้าได้2ส่วนแล้วแสดงว่า3หลังเจนนุ่นโบอาจจะตกได้นะอาจจะตก meta ได้นะถ้าเราเปลี่ยน นะสาย cri mage เนาะ ก็แล้วก็นี่ครับตัวที่แลกกับมิเชลเนาะก็คือเอาตัวเขียวอะไปแลกกับเป็นผนึกเนาะ10 อันแล้วก็มีตัวแดงนะครับ นี่เนาะแต่ว่าทั้ง2อย่างเนี้ยก็คือไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะแล้วก็ณตอนนี้นะครับ ทีมในที่สุดก็มาสักทีขยายช่องเนาะเดี๋ยว ขยายช่องเดี๋ยวนิวเปิดให้ดูเนี่ย มันจะมี ขยายช่องกระเป๋านะครับทั้งหมดเลยทั้ง costume skill พวกช่องใส่ของต่างๆแล้วก็พวกอัปเกรดนะครับพวกใบบงใบบวกพวกบลาบลาพวกจิปาถะเนาะ อันนี้ก็เป็น โปรเติมเงินนะครับที่เอาไอ้พวก costume มานะครับนี่ ก็คือเติมเงินได้รับจากโปรโมชั่นเนาะก็คือถ้าเพื่อนๆเติมเงิน150เนี่ย เหมือนน่าจะเลือกได้มั้ง เนี่ยเลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับนี่สำหรับโปร350นะก็คือได้หมดเลยนี่ แต่ถ้าให้คุ้มหน่อยเนี่ย500อ่ะนี่ว่าคุ้มเว้ยสำหรับคนที่ลงดันแดงเนาะแล้วตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมที่มันลิงก์กันด้วยเว้ยเพื่อนๆก็คือ กิจกรรมไหนวะ ลงดันแดง มันมีอันไหนวะลงดันแดง เนี่ยไอกิจกรรมวันโตจีนเนี่ยไอถุงโตจีนเนี่ย เอาไปแลก ไอพวกนี้ได้ครับ เดี๋ยวอยู่ไปลง in detail อีกเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปอัปเดตในวันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของนิวด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีไปก่อนละจู้บ๊ายบาย